ตอนนี้เรากำลังติดชื่อบ่าวสาวกันอยู่นะครับ นี่ ครับ พอแกะมาแล้วก็มาเรียง
อันสุด
แล้วก็ติด เทปกาว สองหน้า ใส่อะคริลิกนี่ครับ มีเทคนิคอะไรไหมครับคุณปอ
เทคนิคก็ไม่มีนะบอกทุกคลิปแล้วอะ ทุกคลิปที่บอกก็อธิบายละเอียดแบบทุกคลิปแล้วทีนี้แต่ก่อนนะเราไม่ได้ติดอะคริลิกแต่ตอนนี้พอมันเป็นชื่อคนเดียวๆอย่างเงี้ยมันต้องติดอะคริลิก
มันจะได้ตรงแล้วก็ง่ายในการติดตั้งด้วยนะครับ
มันก็ ใช่ตรงด้วยแล้วก็ มันเป็นคำคำมันเป็นตัวตัวไงเวลาไปติดอ่ะมันจะได้เป็นอย่างนี้ไปเลยไงแต่ถ้าเกิดว่าเราไปติดหน้างานทีละตัวอย่างนี้มันช้าก็เลยติดเข้ากับ หรือบางคนเขาอาจจะติดโฟมเป็นขอบโฟมขาวอะแต่นี้ช่วงนี้เราไม่ได้ทำขอบโฟมขาวเราทำชื่อแบบนี้เลยไง ก็เลยต้องติดกับ ไอ้พลาสติกใสตัวนี้จะได้ไม่หลุด
รู้สึกว่า รอบนี้ชื่อภาษานี้ยาวมาก
ยาวมากนี่แค่ชื่อเจ้าสาวนะ ตัวไออีกตัวหนึ่งหนีไม่พอ
ก็ต้องหาอะคริลิกมาเสริมนะครับ
เออมันมี อันเล็กอยู่เดี๋ยวดูไปติดเหลือตัวไอ
โอเค